มาถึงช่วงของ ณัฐชนน Love เลยในวันนี้นะคะ ไปชมความสำเร็จของนักวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ ครั้งแรกในโลกเลยนะคะกับนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้
อา
ช่วยผู้ติดเชื้อ HIV โดยที่ไม่ต้องกินยาต้านไวรัสนะคะ
โอ้ น่าสนใจทีเดียว
ไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
โครงการวิจัยนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดที่พัฒนาสู่นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด Operation BIM เสริมฤทธิ์จากสารสกัดพืชกินได้ คือมังคุด ใบบัวบก ฝรั่ง ถั่วเหลือง และงาดำ ถือเป็นความหวังของผู้ติดเชื้อ HIV ในการใช้สูตร นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้ เข้าไปช่วยฟื้นฟูสุขภาพผู้ติดเชื้อ HIV ล่าสุดอาสาสมัครผู้ติดเชื้อ 3 รายที่กินยาต้านไวรัสมานานหลายปี สามารถหยุดใช้ยาต้านได้เป็นผลสำเร็จ โดยตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน 1 ปี ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งแรกของโลกจากการใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้ครับ
เราก็ได้มีการรับอาสาสมัครเข้ามาในโครงการของเราก็ปรากฏว่าเข้ามา 8 รายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทั้ง 8 รายเนี่ยเราทำสำเร็จทั้ง 8 ราย ไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ติดเชื้อใหม่แล้วไม่อยากจะใช้ยาต้านไวรัสก็เข้ามาเลยครับ เราก็สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกัน คือสร้าง killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตในร่างกายเขาขึ้นมา เพื่อที่จัดการกับไวรัสที่อยู่ในเซลล์ที่ติดเชื้อได้
จากการศึกษาพบว่ากลไกการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันที่หากได้รับการกระตุ้นจะทำให้ killer T cell ที่เปรียบเสมือนเซลล์อัศวินของร่างกาย มีความแข็งแรงสามารถทำหน้าที่ขจัดและทำลายเชื้อโรคร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งการเสริมฤทธิ์ของสารสกัดพืชกินได้ สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวได้อย่างมีนัยสำคัญ จากนั้นจึงได้ก้าวไปอีกขั้นในการค้นคว้าวิจัย พัฒนาสูตรนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดเพื่อทำลายเชื้อ HIV ที่ฝังตัวอยู่ในเซลล์ภูมิคุ้มกัน ให้สลายไปพร้อมๆกับเซลล์ที่เชื้อฝังตัวอยู่ จนตรวจไม่พบเชื้อในที่สุดครับ
วิธีการตรงนี้ไอ้ killer T cell ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปจัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อเท่านั้น เซลล์เม็ดเลือดขาวปกติมันจะไม่แตะเลยเป็นเพื่อนกัน เพราะมันเป็นวิธีการที่จัดการกับไวรัสที่อยู่ในเซลล์ที่ติดเชื้อได้อย่างหมดจดนะครับ ได้อย่างชัดเจนมากโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆใน 8 คนที่เราทำสำเร็จเนี่ย บางรายเนี่ย รายที่2เนี่ยขณะนี้ ครบ3 ปีแล้วนะครับครบ3 ปีแล้วที่ตรวจไม่พบเชื้อ
ปัจจุบันทั่วโลกมีผู้ป่วยติดเชื้อ HIV มากถึง 38 ล้านคนและกว่า 500,000 คนในประเทศไทย ผู้ติดเชื้อเหล่านี้ไม่มีทางเลือกอื่นในการรักษานะครับ นอกจากกินยาต้านไวรัสไปตลอดชีวิต เพราะหากหยุดใช้ยาต้านไวรัสเมื่อใด เชื้อก็จะกลับมาเพิ่มเป็นทวีคูณ ขณะที่ผู้ติดเชื้อจำนวนไม่น้อยได้รับผลข้างเคียง ที่เกิดจากการใช้ยาต้านไวรัสต่อระบบประสาทส่วนกลาง หัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญด้านการแพทย์ที่จะช่วยให้ผู้ติดเชื้อ HIV กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ โดยไม่ต้องกินยาต้านไวรัสอีกต่อไปครับ ณัฐชนน Love เลย รายงาน